พิษร้ายเปลี่ยนวิญญาณลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่สามร้อยสิบห้า ถ้าฉะนั้นก็หมายความว่านางอสรพิษเหยาเย่กับผัวเดินทางไปเหยียนถิงอย่างนั้นสิ โรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเจียหยางถูกลูกค้ารายใหญ่เช่าเหมาไปตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อน เวลานี้สภาพของโถงด้านหน้าเปลี่ยนไปจนไม่เหลือสภาพเดิม ม่านแพรเนื้อเบาสีสันสวยงามแขวนอยู่ตามประตูหน้าต่างเล่นชายพลิ้วไปตามแรงลม โต๊ะเก้าอี้ประมาณเกือบสามสิบชุดที่เคยมีอยู่แต่เดิมบัดนี้พากันอันตรธานอยู่ที่ใดก็ไม่รู้ได้ กลายเป็นพรมผืนหนาลายปลาทะเลสีรุ้งที่หลายผืนปูต่อกันจนเต็มพื้น พร้อมด้วยหมอนอิงนุ่มสบายอีกเป็นจำนวนมากส่วนโต๊ะเตี้ยข้างกองหมอนถูกใช้เป็นที่วางผลไม้สดฉ่ำชวนน้ำลายไหล จากถิ่นต่างๆรวมไปถึงกาเงินบรรจุเมรัยกลิ่นหอมฟุ้งพร้อมจะให้ดื่มกินได้ทุกเวลา พะยะค่ะองค์ชายจุดที่มีคนเห็นชวนจงเป็นครั้งสุดท้ายก็คือเมืองหลายอี้นี่เอง นั่นเป็นเส้นทางไปสู่เยี่ยนถิงที่เร็วที่สุดนอกจากนั้นกระหม่อมยังได้ข่าวกรองมาว่า เหยาเย่ถือกำเนิดในตระกูลชั้นสูงของเหยียนถิงดังนั้นเมื่อทั้งเหยาเย่และชวนจงหายไปอย่างไร้ร่องรอยในครานี้เหยียนถิงน่าจะเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้มากกว่ารัฐอื่นพะยะค่ะหนีไปไกลเสียเฉียวนะเฮอตีดื่มสุราร้อนแรงรวดเดียวเหือดจอก แล้ววางจอกเงินกลับคืนโต๊ะเตี้ยดวงตายาวรีเป็นประกายวาวโรจน์ขณะออกคำสั่งและเสียงเฉียบขาดทรงอำนาจบอกให้ทุกคนเตรียมพร้อมพวกเราจะไปเหยียนถิงกันแต่เพลานี้พวกเรายังไม่รู้ว่าเหยาเย่ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนในเหยียนถิงนะพะยะค่ะคงหลิวตอบอย่างรอบคอบจากนั้นก็ลองแนะนำแบบอย่างเชิงไปในตัว <coughs> ทำไมพวกเราไม่ตามประกบหมิงอ๋องต่อไปจนกว่าเหยาเย่จะติดต่อกับหมิงอ๋องตามแผนที่องค์ชายทรงวางเอาไว้แต่แรกเล่าพะยะค่ะกระหม่อมว่าทำเช่นนี้ยังดีกว่าลองเสี่ยงดวงไปงมเข็มในมหาสมุทรที่เยี่ยนถิงเสียอีกไม่อะพวกเราจะรออยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้เป็นอันขาดเฮอตีส่ายหน้าปฏิเสธลองคิดดูสิหมิงอ๋องถูกพิษมาตั้งหลายวันแล้วตระกูลชวนมีเครือข่ายข่าวสารทั่วแผ่นดิน แต่จนกระทั่งบัดนี้ยังติดต่อกับเหยาเย่ไม่ได้ไม่เป็นเรื่องผิดสังเกตเป็นหน่อยหรือนางจะไม่สนใจความเป็นตายของลูกชายคนเดียวเลยหรืออย่างไร ตอนที่ยังอยู่บนเกาะจิงจุนแล้วได้รู้ข่าวเหยาเย่หายตัวไปโดยกระทันหันเขาจึงนึกว่านางแค่ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างออกท่องเที่ยวไปทั่วใต้หล้าเสียอีกหากคอยตามติดหมิงอ๋องไปสักพักนางจะโผล่ออกมาติดต่อกับลูกชายเอง เมื่อถึงเวลานั้นเขาก็ขอยาถอนพิษของจือเหยียนมาจากนางแต่ดูจากรูปการในตอนนี้เรื่องราวไม่ง่ายเหมือนอย่างเหมือนอย่างที่คิดเสียแล้วไม่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะร้ายกาจแค่ไหน ก็ต้องรู้จักรักลูกในไส้ของตัวเองกันทุกคน หากเหยาเย่เพียงแค่อยากปลีกวิเวกไปใช้เวลาหวานชื่นดูดดื่มกับชวนจงอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้ในตอนแรก มีหรือจะนิ่งดูดายหลังจากที่รู้ข่าวว่าหมิงอ๋องถูกพิษ ในฐานะมารดาแท้ๆของหมิงอ๋องสิ่งที่นางควรทำเป็นอันดับแรกก็คือรีบรุดเดินทางมายังเมืองเจียหยางและช่วยถอนพิษให้ลูกชายไม่ใช่หรือ องค์ชายทรงหมายความว่าด้วยพอจะคาดเดาความคิดของเจ้านายออกแล้วสีหน้าของคงเหลียวจึงเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าเย้าเย่ ไม่สนใจใยดีความเป็นตายของหมิงอ๋องหากแต่ไม่สามารถหรือไม่มีเวลามาสนใจฉะนั้นหรือพะยะค่ะ ไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกกระมังเพลานี้นางน่าอยู่กับชวนจง ทั้งชวนจงและเย้าเย่ต่างมีฝีมือเลิศล้ำด้วยกันทั้งคู่จะเกิดอะไรขึ้นได้อย่างนั้นหรือ เฮอตีตอบเสียงเย็นแม้แต่นักเดินเรือมือฉมังที่โลดโผนอยู่บนท้องทะเลมาร่วมร้อยปีก็ยังไม่กล้ารับประกันว่า ตนเองจะไม่ถูกคลื่นยักษ์กลืนกินความเสี่ยงที่เอาชีวิตไปทิ้งบนทะเลมีอยู่ทุกวันที่ออกเรือ หากชวนจงและเย้าเย่จะเจออุบัติเหตุจนทำให้ไม่สามารถมาที่นี้ได้ก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจไม่ใช่หรือ หากเกิดอะไรขึ้นกับเย้าเย่จริง ตราบใดที่ยังไม่มอบยาถอนพิษจือเหยียนมาให้ข้าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอะไรไม่ได้เด็ดขาด องค์ชายแห่งตันหลินตวัดตามองข้ารับใช้และสั่งเสียงต่ำ ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าเหตุใดข้าถึงต้องออกเดินทางทันทีพะยะค่ะ กระหม่อมจะรีบไปประกาศทุกคนเตรียมตัวออกเดินทางเดี๋ยวนี้แต่ว่าเขาอึกอักไปเล็กน้อยจากนั้นชกหน้าเข้าไปใกล้ผู้เป็นนาย แล้วพูดอย่างลำบากใจองค์ชายทางด้านรองหัวหน้าหากรองหัวหน้าไม่ยอมออกเดินทางไปเหยียนถิงกระหม่อมเกรงว่า เมื่อพูดถึงจือเหยียนสีหน้าเฮอตีก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเขากับฝ่ายนั้นมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงในคืนที่หมิงอ๋องถูกพิษพอรู้ว่าจือเหยียนกระวีกระวาดจะมาอยู่ข้างกายหมิงอ๋องผู้ถูกพิษเพื่อคอยรับใช้ใกล้ชิดตลอดเวลาเฮอตีก็ลากเจ้าตัวขึ้นไปขังไว้บนชั้นสามของโรงเตี๊ยมทันทีไม่ต้องสงสัยเลยว่า จือเหยียนจะขัดขืนสุดชีวิตเฮอตีไอ้คนงี่เง่าเจ้ากล้าใช้ตรวนล่ามข้าไว้เชียวหรือปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ หากปล่อยเจ้าเจ้าก็ไปหาหมิงอ๋องสิถูกไหมล่ะแน่นอนอยู่แล้วในเมื่อเกิดเรื่องขึ้นกับท่านอ๋องโดยที่ข้าอยู่ในเมืองเจียหยางด้วยข้าก็ควรไประวายงานอย่างใกล้ชิดสิ ข้าไม่อนุญาตทำไมล่ะเหตุผลง่ายยิ่งกว่าง่ายลองคิดดูเอาเองสิ ครั้งนี้เฮอตีใช้ท่าทีแข็งกร้าวรับมือกับฝ่ายตรงข้ามผิดจากทุกทีที่จำต้องใช้วิธีรุนแรงหยุดยั้ง ไม่ให้จือเหยียนเข้าไปใกล้ชิดกับหมิงอ๋องนั้นเป็นเพราะเขากลัวหนที่แล้วเพราะกะเวลาให้ยาถอนพิษผิดจือเหยียนจึงต้องดิ้นทุรนทุรายในอ้อมกอดตนท่าทางเจ็บปวดทรมานเหมือนตายทั้งเป็น ความหวาดผวาที่เกิดขึ้นกับตนเองในตอนนั้นเฮอตียังจำได้ฝังใจ และตามข่าวที่ได้รู้มาหมิงอ๋องกินผงหยกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าผงหยกทึบเข้าไปก่อน จากนั้นก็มาได้กลิ่นดอกวันล้านในภายหลังสองสิ่งนี้ไม่มีพิษมาเจอกันกลายเป็นพิษประหลาดเล่นงานส่วนลึกของจิตใจเทพเจ้าแห่งท้องทะเลช่วย ของไม่มีพิษผสมกันและกลายเป็นพิษได้พร้อมกับได้นึกประหลาดใจที่ในโลกนี้มีวิธีใช้พิษแปลกประหลาดมากมายเฮอตียังกังวลใจอยู่เงียบๆขนาดของสองสิ่งที่ไม่มีพิษมาผสมรวมกันยังกลายเป็นพิษร้ายแรงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนได้ถ้าหากพิษสองชนิดมาปะเข้าด้วยกันจะกลายเป็นพิษที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมหรือไม่ถ้าหากจือเยียนที่มีพิษของหูยินเย้าเย่สะสมอยู่ในตัวก่อนแล้วไปคอยปรนนิบัติรับใช้หมิงอ๋องผู้ซวยซับซวยซ้อนไปถึงไหนความหายนะก็ตามไปถึงนั่น พิษประหลาดอยู่ในตัวหมิงอ๋องจะยิ่งกระตุ้นพิษที่จือเหยียนอยู่แต่เดิมหรือเปล่า ความคิดที่ผุดภาพขึ้นมาในหัวทำเฮอตีสั่นสะท้านและตัดสินใจทันที เพื่อความปลอดภัยของจือเหยียนจะให้เจ้าตัวไปเจอหมิงอ๋องไม่ได้เป็นอันขาดต่อให้ต้องจับมัดและล่ามไว้ในห้อง แล้วทำให้ฝ่ายนั้นเกลียดตัวเองเข้าไส้เขาก็ยอม ถึงเฮอตีจะรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนมีเหตุผลอะไรนักแต่กับการตัดสินใจในครั้งนี้เขาคิดฝ่ายมีเหตุผลกว่าคือเขานี่แหละ และอีกอย่างจือเหยียนกลายเป็นของเขาแล้วเป็นสมบัติในครอบครองเฮอตีผู้นี้ตั้งแต่หัวจดเท้า แล้วมีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องแบบฟังไม่ขึ้นว่าจะคอยปฏิบัติรับใช้หมิงอ๋องทันทีที่รู้ว่าฝ่ายนั้นถูกพิษ เขาให้ความสำคัญและทนุถนอมผู้ชายคนนี้มากที่สุดแต่เจ้าตัวมักกลับจะทิ้งเขาเอาไว้ข้าอีกทาง แล้วแสดงความจงรักภักดีต่อต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยและหมิงอ๋องอย่างเกินความจำเป็นสร้างความไม่พอใจเฮอตีอย่างยิ่งยวด องค์ชายทางรองหัวหน้าข้าจะจัดการเอง เฮ้อ ทำไมผู้ชายหัวเก่งคนนี้ถึงไม่ยอมทำตัวว่าง่ายบ้างเลยนะ หลังจากไล่คงหลิวออกไปเตรียมพร้อมเพื่อเดินทางเฮอตีเดินออกจากห้องเต็มไปด้วยพรมหนานุ่ม เดินขึ้นไปยังชั้นสามของโรงเตี๊ยมองครักษ์ที่ถือดาบยืนเฝ้าอยู่ตามบันไดและเฉลียงทาง เฉลียงทางเดินต่างพากันถอยหลบให้ทาง สุดท้ายองค์ชายแห่งตันหลินมาหยุดลงตรงหน้าห้องที่หรูหราที่สุดในโรงเตี๊ยมและถามจิงผิงที่อยู่หน้าประตูเบาๆ เออเหอะข้างในเป็นอย่างไรบ้าง ลูกน้องคนสนิทตอบอย่างระมัดระวังไม่มีเสียงอะไรมาสองชั่วยามแล้วขอรับไม่รู้หลับไปแล้วหรือยังไม่ เฮอตีใคร่ครวญเล็กน้อยก่อนจะสั่งเปิดประตูพอข้าเข้าไปแล้วก็จะออกไปอยู่ไกลๆให้หมดไม่ต้องมาคอยเฝ้าหน้าประตูขอรับ จิงผิงล้วงลูกกุญแจจากในอกเสื้อออกมาไขกุญแจทองแดงหนาหนักจากนั้นก็เปิดประตูให้รอจนเจ้านายเดินเข้าไปข้างในแล้วจึงรีบปิดประตูลงและนำคนอื่นลงไปชั้นล่างอย่างรวดเร็ว เหวอหัวหน้าใหญ่จะเข้าไปหารองหัวหน้าที่กำลังโกรธจัดใครล่ะจะยังยืนเซ่ออยู่ในบริเวณนั้น เขายังหนุ่มแน่นไม่อยากตายอย่างน่าอนาถเพราะฉะนั้นต้องรีบหนีไปให้ไกลๆหน่อยจะดีกว่าท่านทูตของข้า ภาพร่างสูงโปร่งที่ถูกมัดมือมัดเท้านอนนิ่งไม่กระดุกกระดิกอยู่บนเตียงทำให้เหอตีอดจะยิ้มกรุ้มกริ่มไม่ได้เขาเดินเข้าไปตรงหน้าเตียงยังโกรธข้าอยู่อีกหรือดวงตาเรียวยาวหยุดอยู่ตรงใบหน้าอ่อนเยาว์สีน้ำผึ้งบ่งบอกว่ามีสุขภาพดีไม่ว่าจะสันจมูกโด่งตรงริมฝีปากบางเฉียบปิดเข้าหากันแน่นอย่างดื้อรั้นหรือเปลือกตาบางที่ปิดสนิททุกส่วนประกาศอย่างโจ่งแจ้งว่าเจ้าของใบหน้าดวงนี้กำลังมีโทสะแค่ไหน และคนที่เขาโกรธจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากองค์ชายรองแห่งตันหลินจอมเผด็จการผู้ไม่เคยเห็นอะไรอยู่ในสายตาท่านทูตจือเหยียนยอดรักของข้าหายโกรธเสียทีเถิด เฮอตีถอนหายใจความจริงข้าไม่อยากเห็นเจ้าถูกพันธนาการมือเท้าอย่างนี้หรอกนะ แม้ว่าพอใส่ตรวนแล้วเจ้าจะดูเย้ายวนมากก็ตาม จือเหยียนลืมตาโพลงเมื่อสัมผัสได้ว่าฝ่ามือใหญ่กำลังลูบไล้ร่างตนเองอย่างซุกซน ไม่ต้องมาจับยอดรักในสุดก็พูดกับข้าแล้วหรือ รอยยิ้มทะเลนอยู่บนใบหน้าขององค์ชายงี่เง่าทำให้จือเหยียนที่ถูกจำกัดอิสรภาพนักแต่หมิงอ๋องถูกพิษเดือดดาลจนหน้าดำเป็นก้นหม้อพลางถามอย่างเย็นชา อยากให้ข้าพูดด้วยเพียงนั้นเชียวหรือแน่นอนสิข้าชอบคำกระซิบรักของจือเหยียนยอดรักที่สุดเลยถ้าเช่นนั้นก็รีบปลดตรวนบนมือและเท้าของข้าออกซะนายทหารหนุ่มคำรามลอดไรฟันและข้าจะให้ดาบของข้ากระซิบคำรักกับคนสาระเลวอย่างเจ้าให้น้ำใจ ดวงตาวาววับอย่างพร้อมต่อสู้เต็มที่นั้นทำให้หัวใจเฮอตีเต้นแรง เออจือเหยียนยอดรักเจ้านี้รู้จักยั่วยวนจนข้าระงับความตื่นเต้นแทบไม่ไหวอยู่เรื่อยนะองค์ชายแห่งตันหลินยิ้มกริ่มพลางปลดกระดุมเสื้อของจือเหยียนช้าๆและแสร้งทำท่าครุ่นคิด ก่อนออกเดินทางข้าควรฟาดเจ้าให้สลบก่อนแล้วค่อยจับขึ้นรถม้าดีหรือเปล่านะเฮอตีจือเหยียนคำรามเสียงต่ำหากล้าย้ำศักดิ์ศรีข้า แบบนั้นต่อไปหาว่าข้าใจดำไม่ได้นะดวงตาคมกล้าเป็นประกายเย็นยะเยียบ และท่าทางเฉียบขาดของเจ้าตัวพอจะปรามเฮอตีได้บ้างเล็กน้อยมือใหญ่ได้สอดหายเข้าไปในคอเสื้อไม่ได้ลามลึกไปมากกว่านั้นแต่เปลี่ยนเป็นรูปไล้กระดูกไหปลาร้าได้รูปสวยเบาๆอย่างเพลิดเพลินแทน จือเหยียนยอดรักข้าไม่ยอมยังไม่ยอมเข้าใจอีกหรือ เฮอตี๋ใช้น้ำเสียงอ่อนโยนที่สุดเท่าที่จะทำได้อธิบายเบาๆ ที่ข้าขังเจ้าไว้ไม่ให้ไปหาหมิงอ๋องไม่ใช่เพราะอยากจะหยามศักดิ์ศรีเจ้า เจ้ามีพิษร้ายอยู่ในตัวยังจะไปหาอีกคนอีกคนที่โดนพิษประหลาดเล่นงาน หากเกิดอะไรขึ้นแล้วทำให้พิษในตัวเจ้าออกฤทธิ์ก่อนกำหนดข้าว เจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร คนฟังผงะไปตลอดระยะเวลาหลายวันได้ถูกเฮอตี๋จับมาขังไว้ในห้องนี้อย่างเผด็จการโดยไม่ยอมอธิบายอะไรให้ฟัง ตัวเขาเองก็พอจะคาดเดาจุดประสงค์ของอีกฝ่ายออกอยู่บ้างแต่นึกไม่ถึงก็คือ ในเวลาแบบนี้เฮอตี๋ยังอุตส่าห์ใช้น้ำเสียงอ่อนโยนกระซิบกับเขาเบาๆยอมรับความกังวลที่ดูเพ้อเจ้อหน้าขบขันของตัวเองกับปาก โพรงจมูกร้อนซ่านขึ้นมานิดๆคงเป็นเพราะนิสัยกระมังหากเจอการใช้อำนาจบาตรใหญ่ คนซื่อตรงอย่างจือเหยียนจะต่อต้านขัดขืนอย่างไม่กลัวตายมีแต่ความอ่อนโยนที่ได้รับแบบกระทันหันนี่แหละ ที่เขาไม่รู้จะรับมือด้วยอย่างไรดี เจ้าอย่าคิดฟุ้งซ่านสิ มีใครบอกหรือว่าพิษในพระวรกายท่านอ๋องจะกระตุ้นพิษในตัวข้า เจ้าคงจะกระต่ายตื่นตัวไปเองสิถ้าไม่มีหรอกถ้าอย่างนั้นก็มีใครบอกข้าเช่นกันว่ามันจะไม่กระตุ้นพิษในตัวเจ้า หืม จือเหยียนไม่รู้จะก่อเกลี้ยกล่อมผู้ชายหัวรั้นคนนี้อย่างไรดี ตัวเองไปถึงองค์ชายโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเจอพยันตรายใดๆก็ไม่เคยครั่นคร้ามแต่กลับกลายเป็นคนวิตกจริตขี้กังวลอย่างเหลือเชื่อกับเรื่องของเขา ดังนั้นข้าจะไม่ยอมเสี่ยงเป็นอันขาด อย่าได้ลืมแม้เพียงชั่วขณะจิตว่าจิตว่าเจ้าเป็นคนที่ข้าลั่นสัตย์สาบานต่อเทพเจ้าแห่งท้องทะเลว่าจะปกป้องไปชั่วชีวิต จื่อเหยียนข้าได้บอกความคิดในใจข้าข้าให้เจ้ารู้อย่างตรงไปตรงมาหมดแล้วทีนี้ข้าอยากจะถามเจ้าจริงจังๆสักข้อหวังว่าเจ้าจะยอมตอบอย่างตรงไปตรงมาเหมือนกันเจ้าเจ้าจะถามอะไรล่ะนายทหารชาวซีเล๋ยประหม่าอยู่นานก่อนจะเค้นเสียงแหบพร่าออกจากลำคอได้ในที่สุดข้าได้ข่าวมาว่าฮูหยินเย้าเหย่น่าจะเดินทางไปเหยียนถิงพวกเรากำลังจะออกเดินทางไปหานางที่นั่นแล้วอย่างไรต่อเจ้าคงไม่ว่าอะไรไหม ถ้าหากพวกเราจะจู๋จีกันสักครั้งก่อนขึ้นไปนั่งกระเตงกระดอนอยู่บนรถม้าจือเหยียนยอดรักท่านทูตคนดีเจ้าถูกพันธนาการไว้แบบนี้ดูเย้ายวนเหลือเกิน ข้าทนไม่ไหวแล้วจริงๆหลังจากความเงียบชั่วอึดใจเหล่าโจรสลัดกำลังยุ่งอยู่การเตรียมตัวออกเดินทางก็ได้ยินรองหัวหน้าของตนตะเบงเสียงดังลั่นอย่างเดือดดาลเฮ้อตี ข้าจะฆ่าเจ้า ณวังหลวงแห่งหลี อยู่ล่างเดินเข้าไปในตำหนักหลานอิง อันเป็นที่พนักชั่วคราว จังหวะที่กำลังเดินผ่านประตูด้านในเขาก็พลันชะงักเท้าเพราะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง เขาเคลื่อนไหวอย่างว่องไวผลักเข้าไปตรงมุมหนึ่ง แล้วมองผ่านรอยแยกระหว่างประตูสองบานร่างของแขกไม่ได้รับเชิญอยู่ในปรากฏตำหนักสู่สายตา หลังจากที่เห็นชัดฝ่ายตรงข้ามเป็นใครชายหนุ่มถึงค่อยผลักบานประตูเดินเข้าไปข้างในด้วยรอยยิ้ม นึกไม่ถึงเลยว่าตำหนักหลายอิงที่เงียบเหงาจะต้อนรับอาคันตุกะผู้ทรงเกียรติด้วย เหมียวกวงที่นั่งพับขาปลายรองเท้าราบอยู่หน้าโต๊ะกำลังหยิบพู่กันออกมาเล่นอย่างเบื่อเบื่อพอได้ยินเสียงอีกฝ่ายนางก็วางพู่กันลงเหลือบตาขึ้นด้วยท่าทางเกียจคร้านและพูดยิ้มยิ้ม คุณชายไปอยู่เสียที่ไหนล่ะ อยู่ล่างยกชายเสื้อคลุมขึ้นทรุดตัวลงนั่งฝั่งตรงข้ามอย่างสง่างาม กระหม่อมมักจะต้องขึ้นเหนือล่องใต้ไม่ได้กลับมาเสียนานเลยอดใจไปเดินเล่นตามที่เดิมๆในวังหลวงไม่ได้เดินเสียเพลิน กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ผ่านไปสองชั่วยามและองค์หญิงเสด็จมาเยือนอย่างกระทันหันไม่ทราบว่าทรงมีกิจใดหรือเหมียวกวงหัวเราะเบาๆได้ช้อนตามมองฝ่ายตรงข้ามอย่างน่ารักจะต้องมีกิจธุระด้วยหรือข้าถึงจะมาหาลูกพี่ลูกน้องของตัวเองได้อย่าลืมสิว่าตอนเด็กๆข้ามาที่ตำหนักหลายอิงออกจะบ่อยในเพลานั้นท่านพี่ยังอยู่ที่นี่และมักจะมีของแปลกๆซ่อนไว้ตรงนั้นตรงนี้เสมอสำหรับเหมียวกวงแล้วที่นี่จึงเหมือนเป็นคลังสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวน่าเสียดายที่พอท่านพี่จากไปแล้วตำหนักแห่งนี้ก็เงียบเหงาลงไปมาก อยู่ล่างไม่ได้กลับมาเยือนสถานที่แห่งความทรงจำในวัยเด็กนี้มาหลายปีเต็มทีจึงรู้สึกคะนึงหาไม่ต่างกัน เขาพูดยิ้มยิ้มว่าไม่ได้ยินองค์หญิงทรงเรียกกระหม่อมว่าท่านพี่อย่างน่ารักน่าชังเช่นนี้มานานมากแล้ว จำได้ว่าตอนที่องค์หญิงยังทรงเยาว์สันสาอยู่เสด็จมาถึงตำหนักนี้ทีไรเป็นต้องทรงคนนี้คนนั่นไปทั่วหากไม่ทรงพบอะไรน่าสนใจก็จะการแสงโยเยไม่ยอมหยุดเลยทีเดียวกระหม่อมเลยต้องเอาอะไรในการหาของชิ้นเล็กๆน่ารักไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะบ้างใต้ฟูกบ้างทีละชิ้นสองชิ้นพอหญิงทรงหาพบแล้วจะได้ดีพระทัยไม่ทราบว่าดวงตาลุ่มลึกที่เหมือนอ่านใจใครต่อใครได้ทะลุเป็นประกายเจิดจ้าราวกระลุกไฟขึ้นมาวาบหนึ่งและกลับเป็นปกติอย่างรวดเร็วนิสัยทรงมีมาตั้งแต่ยังเยาว์สัน ชันสาเพลานี้เปลี่ยนไปแล้วหรือยัง หมิวกวางยิ้มหวานภายใต้สายตากดดันของฝ่ายตรงข้ามท่านพี่ล้อเลียนข้าเสียแล้วสิ จากนั้นก็พูดเสียงแผ่ววิวราวกับสายลมแต่พอหวนรำลึกถึงความหลังแล้วก็อดจะทอดถอนใจไม่ได้ว่าเวลาช่างผ่านไปเร็วนักเหลียวมองรอบตัวอีกทีเหมือนทุกคนได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในชั่วข้ามคืน ลูกพี่ลูกน้องที่แสนอ่อนโยนในอดีตได้กลายเป็นคุณชายอยู่ล่างผู้เย็นชาไร้หัวใจสามารถใช้ประโยชน์แม้กระทั่งจากคนที่รักได้อย่างอำมหิตส่วนเสด็จพี่ก็ทรงกลายเป็นต้าอ๋องแห่งหลีผู้สามารถชี้เป็นชี้ตายคนอื่นได้ด้วยคำพูดประโยคเดียวต่อให้มีอำนาจบารมีมีความเป็นอยู่หรูหราฟุ้งเฟ้อแล้วอย่างไรเล่าในสายตาของหมิวกวงผู้นี้แม้จะเป็นสมบัติพิเศษที่ต้องแลกมาด้วยรัฐทั้งรัฐก็ยังเทียบไม่ได้กับหน้าไม้เล็กๆที่สมัยก่อนท่านพี่ซ่อนไว้ใต้ฟูกจงใจให้ข้าหาเจอเพื่อที่ข้าจะได้ดีใจ นางถอนหายใจเบาๆ ใบหน้าขาวผ่องไร้ไฟฝ้าราคีดูมองเศร้าไปเล็กน้อยดูเหมือนอยู่ล่างจะพลอยสะท้อนใจตามไปด้วยดวงตาคมเหลือบมองฝ่ายตรงข้ามอย่างอ่อนโยนครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเรียบเรียบองค์หญิงทรงค้นข้าวของในนี้มาแล้วนั้นน่าจะทรงทราบว่าศิลาสงบจิตไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆนอกจากนั้นกระหม่อมเชื่อว่าองค์หญิงจะต้องทรงทราบเรื่องกระหม่อมให้สัญญากับต้าอ๋องว่าจะนำศิลาสงบจิตมาถวายถึงพระหัตถ์ภายในเวลาสามวันเสด็จพี่ตรัสว่าได้มีพระบัญชาให้ม้าเร็วเร่งเดินทางทั้งวันทั้งคืนเพื่อนำจดหมายไปมอบให้หรงเถียนโดยให้สัญญาว่าก็เพียงหมิงอ๋องยอมมาที่หลีถงซึ่งเป็นเมืองหลวงของหลีเสด็จพี่จะทรงใช้ศิลาสงบจิตถอนพิษให้หมิงอ๋องด้วยองค์เอง เมียวกีวังตอบเคริมเคริมคุณชายคิดว่าหรงเถียนจะตอบกลับมาว่าอย่างไร นี่เป็นการตัดสินพระทัยของต้าอ๋องกระหม่อมที่เป็นขุนนางย่อมปรารถนาหรงเถียนตอบตกลงเพื่อให้ต้าอ๋องทรงสมพระทัยทูลถามองค์หญิงบ้างว่ารงทรงคิดว่าหรงเถียนตอบกลับมาว่าอย่างไรคำถามถูกโยงกลับไปให้หมิวกวงนางหลุบตาลงครุ่นคิดอะไรอยู่นานจากนั้นก็ลุกพรวดขึ้นยืนแล้วเปรยว่านั่งมานานแล้วข้าควรจะกลับเสียทีหากว่างเมื่อไรจะมาเยี่ยมใหม่ อยู่ล่างเดินออกไปส่งฝ่ายตรงข้ามหน้าตำหนักหลายอิงอย่างมีมารยาทให้มองตามจนแผ่นหลังเล็กหายจากไปไกลเขาหมุนตัวเดินเข้าไปยังห้องตั้งอยู่ในสุดของตำหนักเชฟูก้าวออกมาจากมุมลับตาและค้อมคำนับเจ้านาย เรียนคุณชายวันนี้หญิงมีนามว่าเหมยจีถูกปล่อยตัวออกมาอยู่ตำหนักจิงฉุยแล้วขอรับแม้จะบอกว่าแค่อยู่ที่นั้นชั่วคราวแต่ข้าวของเครื่องใช้ให้นางกำนัลที่จะมาคอยปรนนิบัติทางวังหลวงส่งชั้นดีที่สุดไปให้ดังเส้นประกายเยียบเย็นวาบขึ้นมาดวงตาของอยู่ล่างต้าอ๋องทรงคิดแต่งตั้งนางเป็นฮองเฮาจริงๆหรือ จนถึงบัดนี้ยังไม่มีราชโองการสถาปนาฮองเฮาอย่างเป็นทางการขอรับ อีกทั้งต้าอ๋องไม่ได้ตรัสว่าเหมยจีอยู่ในสถานะใดแต่ในหมู่ขุนนางผู้ใหญ่ก็ไม่มีข่าวลือว่านางจะรับแต่งตั้งเป็นฮองเฮาเฉฟูเว้นช่วงไปเล็กน้อยก่อนจะเรียบเรียบเคียงเคียงถามอย่างระมัดระวังคุณชายคิดเช่นใดกับเรื่องนี้หรือขอรับหมิวควงมีความสงสารหมิงอ๋องแอบซ่อนอยู่ในใจมาโดยตลอดซ้ำยังเคยหักหลังต้าอ๋องปล่อยหมิงอ๋องไปมาแล้วดังนั้นจะเชื่อใจนางไม่ได้เหมยจือเคยอยู่ฝ่ายเดียวกันกับหรงเถียนและหมิงอ๋องมาก่อนเมื่อมาอยู่ในวังหลวงแห่งหลียิ่งเป็นภัยร้ายที่ไม่น่าไว้ใจอย่างยิ่งส่วนต้าอ๋องนั้นก่อนที่จะทรงให้ข้าเข้าพบและทรงส่งจดหมายไปให้หรงเถียนแล้วพระองค์ทรงทำเช่นนี้เท่ากับบ่งบอกอย่างชัดเจนว่ายังทรงประสงค์จะได้หมิงอ๋องมาครองเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ล่างพิเคราะห์ด้วยเสียงราบเรียบหมิงอ๋องแห่งชีเล๋ยคนนี้ยังไม่ทันมาถึงหลี่ถงก็ทำให้คนในวังหลวงปั่นป่วนใจไปตามๆกันเสียแล้วหากมันย่างเท้าเข้ามาในวังหลวงแห่งหลีจริงจะต้องเกิดหายนะครั้งใหญ่อย่างแน่นอน เชฟูเห็นด้วยความคิดของเจ้านายเป็นอย่างยิ่งจริงด้วยขอรับหมิงอ๋องไปที่ใดก็นำความวิบัติไปสู่ที่นั่นหากหรงเถียนตอบรับเงื่อนไขของต้าอ๋องและยอมส่งหมิงอ๋องมาที่หลีถงจริงๆคุณชายคิดจะจัดการกับมันเช่นไรหรือจะไม่วันนั้นแน่เพื่อรัฐหลีเพื่อราษฎรหลีนับหมื่นแสนหมิงอ๋องจะต้องตายไปด้วยยาพิษแม้ว่านั่นจะทำให้พระทัยต้าอ๋องแตกสลายก็ตาม อยู่ล่างตวัดตามองเฉฟูดวงตาที่ไม่มีความรู้สึกใดๆแฝงอยู่เลยแม้เพียงเสี้ยวเป็นประกายเยียบเย็นยิ่งกว่าหิมะในฤดูหนาวขณะพูดเน้นเสียงทีละคำข้าตัดสินใจแล้วสามวันหลังจากนี้ข้าจะไม่ถวายศิลาสงบจิตให้ตาอ๋องเป็นอันขาดคุณชายเชฟูสะดุ้งสุดตัวแล้วทิ้งร่างลงคุกเข่าเหงียนหน้าอ้อนวอนคุณชายโปรดใคร่ครวญด้วยคุณชายรับปากตาอ๋องแล้วนะขอรับว่าอีกสามวันจะนำศิลาสงบจิตมาถวายหากถึงเพลานั้นไม่มีศิลาสงบจิตตาอ๋องจะต้องไม่ยอมทรงปล่อยคุณชายไว้แน่ อยู่ล่างย้อนถามเนิบนาบอย่างไม่ยีระเจ้าคิดท่องจะส่งข้าข้าหรือคุณชาย เขายิ้มเฉยชา หากความตายของข้าอยู่ล่างคนนี้สามารถใช้แลกกับความตายของหมิงอ๋องแลกกับความคุ้มคลั่งสิ้นหวังหลงเถียนซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของรัฐหลีแลกกับความยิ่งใหญ่มั่งคั่งอย่างไร้เทียมทานของรัฐหลีได้ในการลงทุนครั้งนี้ข้าก็ได้กำไรมหาศาลเลยทีเดียว จบตอนนะครับขอบคุณครับ